ผัวหายมีใครรู้บ้างอยู่ไหน ตอบมา ลูกบอกแม่ซิพ่อหายไปไหน ไปเป็นชั่วโมงแล้วเนี่ยพ่อหายไปไหนเนี่ย มีใครรู้บ้างพ่อหายไปไหน เบคอนพ่อหายไปไหน รู้ไหมพ่อหายไปไหนโทบะ ฉันก็ไม่รู้ว่าผัวหายไปไหนต้องออกอาละวาดเดินตามหา อยู่ไหนนะหายไปเป็นชั่วโมงแล้วเนี่ย ผัวออกไปตั้งแต่บ่ายสามต้องไปตามหา ผัวอยู่ไหนคำว่าผัวรู้จักบ้างไหมหมาเห่าแล้วหนึ่ง เดินในหมู่บ้าน เราต้องไปตามหาผัว ปฏิบัติการออกตามล่าผัว ผัวหาย ผัวหาย หาไม่เจอ ตรงนั้นไม่มี ตรงนี้ไม่มี ตรงไหนก็ไม่มีออกเดินหาผัว ผัว ผัวอยู่ไหน ไปดูที่นิติหมู่บ้านสิ มันอยู่ไหน มันต้องอยู่ที่ไหนสักแห่ง มันจะหายตัวไม่ได้ เพราะสสารไม่มีทางหายไปจากโลกนี้ ออกมาสวนก็ยังไม่เจอผัว ดูทางนู้นสิ เออ เขาประชุมหมู่บ้านกันอยู่ ดูสิผัวฉันอยู่ไหม แล้วเราก็เจอผัว ผัวอยู่ข้างใน และแล้วเราก็เจอผัว ผัวหายไปไหนหนึ่งชั่วโมง
แกล้งทำเป็นว่าทำงาน <laughs> หาคอนเทนต์ให้ชีวิต
เหรอ
ใช่จ้ะ
ว่าง
เออ
เออ
เมียจ๋าอันนี้ถ่ายคลิปเสร็จยัง
ยัง
ถ่ายเสร็จแล้วทำความสะอาดศาลพระภูมิให้ด้วยนะ
สาธุเจ้าที่ขา ช่วยลูกดูด้วยค่ะ <laughs> ตอบมาซิไปไหน
เอ้า ก็เห็นอยู่ไงว่าประชุมกรรมการคณะทำงานหมู่บ้าน
เออ
ดูมีสาระไหมแต่ความจริงเข้าไปเนี่ยไปนั่งยิ้มอย่างเดียว
สาระเลว <laughs> มีสาระมาก สาระเลว
จ้ะ
พ่อมาแล้ว บอกซิพ่อหายไปไหนมา พ่อบอกซิ
ไม่อายบ้างเหรอฮะบ้านสกปรกขนาดเนี้ยลองหันเข้าไปดูหลบสิ
สกปรกก็คือสกปรก
<laughs>
จะเอาอะไรมาแก้ตัว
เออ
ถ้าเกิดว่าไม่สะอาดเนี่ย เธอก็ทำความสะอาดสิ
<laughs>